เครดิตผู้แปลโคโรมังงะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ หือ นี่คือสถานที่ก่อนที่เราจะถูกเคลื่อนย้ายไปภายในดินแดนต้องห้าม นี่เราถูกดึงกลับมาแล้วงั้นเหรอ นายท่านไม่เป็นไรนะเจ้าคะ ทางเข้าดินแดนต้องห้าม ทำไมมีผู้อาวุโสระดับมนุษย์อมตะขั้นปลายอยู่ที่นี่เต็มไปหมด นี่มันอะไรกันเนี่ย นั่นน่ะหรือสุดยอดเต้าหลอมแห่งโลกนี้ ฮึ เราต้องจัดการเจ้าศิษย์ของสำนักอูติงนั่น ใครมันกล้า ตาแก แม้คนอื่นจะกลัวเจ้า แต่ข้าไม่ คนที่เหลือไปได้ แต่พวกเจ้านั้นต้องอยู่ที่นี่ อย่าไปพูดอะไร ให้มากความกับตาแกนี่เลย วันนี้พวกคนจากสำนักอูติงต้องตายอยู่ที่นี่ทั้งหมด พวกเจ้ามันก็แค่ขยะ ที่ไม่สามารถฝึกฝนศิษย์ที่ดีได้ กับใช้ความอาวุโสมาฉกชิงสมบัติจากเด็กผู้หนึ่ง หลินเสวียนในเจ้าลองกล่าวว่าคนแบบนี้คู่ควรจะเป็นคู่ต่อสู้ของเราหรือไม่ หือ หลังจากที่ออกจากดินแดนต้องห้ามขึ้นพลังแห่งสวรรค์และโลกา ก็หลั่งไหลเข้าสู่ร่างกายของข้าอย่างบ้าคลั่ง นี่เป็นเวลาที่ดีที่สุดในการทะลวงระดับ บ้าหรือไง เจ้าเด็กเหลือขอนั่นต้องการที่จะทวงระดับต่อหน้าพวกเรา ฮะ มันไม่ง่ายขนาดนั้นหรอก ข้าจะยื้อตาแก่นี้เอาไว้เอง พวกเจ้าไปเอาเตาหลอมมา เข้าใจแล้ว ปัดซบ ตอนนี้เหล่าผู้ทรงพลังทั้งหลายในระดับมนุษย์อมตะขั้นปลายกำลังรุมโจมตีสำนักอูติงของเราเหรอเนี่ย ข้าควรจะทำยังไงดี ทุกคนอย่าได้ตื่นตระหนก ท่านผู้อาวุโสจะต้องช่วยพวกเราได้แน่นอน อะ นี่มันอาคมคุ้มกัน ศิษย์ทุกคนรีบกลับไปที่เรือเดี๋ยวนี้ นั่นมันท่านเจ้าสำนัก พวกเรารอดแล้ว อะไรกัน อาคมของข้าไม่สามารถรวมกับร่างกายของลินเสวียนเพื่อคุ้มกันได้ สมบัติของเจ้าไม่มีแม้แต่ความผันผวนของพลังวิญญาณ ยังคิดจะออกมาป้องกันตัวอีกหรือ ตายเสียเถอะ อ้า ดี ตอนนี้พวกมันกำลังมุ่งความสนใจไปทางนั้น จนไม่ได้สนใจสถานการณ์รอบข้าง ตอนนี้เป็นโอกาสที่ดีที่ข้าจะเคลื่อนไหว อะ ล้อมมันไว้ มีกันเยอะจริงๆนะ อ้า ปัดซบ แสงนี่มันจะสว่างเกินไปแล้ว หรือว่าภายในระยะเวลาสั้นๆแค่นี้ ทะลวงระดับได้แล้ว บนเรือ วันนี้เราคงจะไม่ตายกันหมดที่นี่ใช่ไหม คิดว่าไม่น่ารอดแน่ๆ พูดอะไรของพวกเจ้า มีทั้งเจ้าสำนักและผู้อาวุโสอยู่ เราต้องสามารถกลับไปได้อย่างปลอดภัยแน่ เกิดอะไรขึ้นข้างนอกนั่น ทำไมแสงสว่างจัง เยี่ยม การบ่มเพาะของข้าเพิ่มขึ้นไปอีกสองระดับ ตอนนี้ขอบเขตการบ่มเพาะของข้าอยู่ในขอบเขตมหายานขั้นกลางแล้ว ยิ่งกว่านั้น โต๊ะนี่ก็ทรงพลังมาก มันทรงพลังจนสามารถทำร้ายอมตะขั้นปลายจนตายได้ นี่อาจารย์เอาอาวุธวิญญาณอะไรให้ข้ากันแน่ นายท่าน ทุกคนที่นี่น่าขยะแขยงเสียจริงๆ ไม่ต้องห่วง แม้ข้าจะตาย ข้าก็จะไม่ปล่อยให้เจ้าถูกใครชิงตัวไปได้แน่นอน ฮะ อ้า ยา เจ้าเด็กเหลือคอนี่ ประหลาดนัก พลังของมันข้าไม่สามารถคาดเดาได้เลย ตอนนี้มันมีอาวุธเวทมนต์ถึงสองชิ้น ข้าพิจารณาดูแล้ว หอกนั่นคืออาวุธเวทมนต์ระดับสวรรค์ในตำนานอย่างแน่นอน ทุกท่าน ร่ายวิชาพร้อมกันเพื่อสังหารเด็กเหลือขอนั่นนี่เสีย ฮ่า มนุษย์อมตะพวกนี้ก็ไม่เท่าไรหรอก ผู้อาวุโสลู โง่เขลาจริงๆ จู่ๆก็อยากเข้ามาตายเองซะอย่างนั้น เดี๋ยวข้าจะจัดการกับเจ้าเอง ลินเสวียน หนีไปซะ ถ่วงตะแกนั้นไว้ซะ อะไรนะ ข้าอาจจะไม่สามารถเอาชนะเจ้าได้ แต่ถ้าแค่ยื้อเจ้าเอาไว้ แค่นี้ไม่น่าใช่ปัญหา แต่แกรู้ ข้าแนะนำให้เจ้ายอมรับโชคชะตาเสียเถอะ อย่า อ้า ถ้าแกนี่ไม่ลังเลที่จะทำร้ายตัวเอง เพื่อให้หลุดพ้นจากพันธนาการของเราเลย ดูเหมือนว่าเรายังประเมินมันต่ำไป อะไรกัน มันยังจะมีแรงไล่ตามมาอีกหรือ อา อึก เจ้าตะแกบัดซบนี่ ตอนนี้เราต้องถอยก่อน ผู้อาวุโสลู เด็กน้อย ข้ากลัวว่า ข้าคงจะส่งเจ้ากลับถึงสำนักไม่ได้แล้ว <coughs> ผู้อาวุโสลู ความจริงแล้วมันไม่ยากเลยสำหรับข้าที่จะออกไปจากที่นี่ อย่างไรแล้วข้าก็ยังมีโต๊ะเพื่อปกป้องร่างกายของข้าอยู่ แม้ว่าศัตรูจะอยู่ในระดับมนุษย์อมตะ ก็ไม่สามารถสังหารข้าได้ ไม่เป็นไร อย่างไรหลังจากวันนี้ข้าก็ไม่มีโอกาสรอดอยู่แล้ว ให้ข้าได้ทำในสิ่งที่มีความหมาย ก่อนที่ข้าจะลาโลกนี้ไปก็ยังดี ผู้อาวุโสลู หากท่านเข้าสู่ระดับโลกาอมตะ ท่านจะสามารถจัดการคนพวกนี้ได้หรือไม่ เฮ้อ หากสวรรค์มีตาแล้วนะ ทำไมข้าถึงยังติดอยู่ในขอบเขตมนุษย์อมตะขั้นปลายกันนะ เจ้าคือความหวังของสำนักอู่ติงของเรา และเตาหลอมก็สามารถใช้ได้เพียงครั้งเดียว เจ้าสมควรเก็บไว้ใช้กับตัวเองดีกว่า แม้สุดท้ายข้าจะสามารถทะลวงระดับไปได้ แต่ข้าก็อายุมากแล้ว มันไม่คุ้มค่าที่จะให้เจ้าต้องทำแบบนี้ นอกจากใช้เตาหลอมแล้วข้ายังมีวิธีอื่นอยู่อีก ท่านผู้อาวุโสลู อยากลองดูไหมล่ะขอรับ จบแล้วตอนที่ สี่สิบเก้า และตอนที่ ห้าสิบ ขอบคุณมากๆที่ติดตามกันจนมาถึงคลิปนี้ อ่า คลิปนี้ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงหน้าจอให้มันเป็นมาตรฐานของ YouTube เนาะ เพราะว่าแอดก็ไม่มีประสบการณ์ในทำในการทำคลิป YouTube เพิ่งจะมาทำในเรื่องแรกก็ยังไงติดชมกันได้นะจ๊ะ ขอบคุณมาก เจอกันคลิปหน้า